พาไปดูกรีฑาผู้สูงอายุชิงแชมป์เอเชียกันบ้างนะครับ นักกีฬาไทยของเราอย่างป้าปานครับก็ผลงานยอดเยี่ยมครับเก็บเพิ่มตอนนี้คว้าไปแล้ว สี่ เหรียญทองครับ การแข่งขันกรีฑาสูงอายุชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับครั้งที่ ยี่สิบสาม ครับณเมืองเจนไดประเทศอินเดีย โดย สาม วันแรกนะครับทีมกรีฑาไทยครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าไปแล้ว สิบเก้า เหรียญทองครับเมื่อวานครับเป็นการแข่งขันวันที่ สี่ นะครับไฮไลท์นี่ก็อยู่ที่ป้าปานครับสมสง่าบุญนอกดีกรีแชมป์โลกกระโดดไกลนะครับในการแข่งขันกรีฑาสูงอายุชิงแชมป์โลกรุ่นอายุ หกสิบห้า ปีที่ประเทศฟินแลนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยในปีนี้ครับป้าปานลงแข่งขันในรุ่นอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ปีหญิง แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทำผลงานคว้าเหรียญทองมาแล้ว สาม เหรียญทองครับจากเขย่งก้าวกระโดดวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็วิ่งข้ามรั้ว แปดสิบ เมตรนะครับโดยรายการที่ สี่ ครับเมื่อวานนี้ป้าปานลงแข่งขันในประเภทกระโดดไกลรุ่นอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ปีนะครับแล้วก็ยังรักษาฟอร์มเก่งของตัวเองครับทำสถิติได้ สามจุดห้าเก้า เมตรครับคว้าเหรียญทองไปครองแล้วก็เป็นเหรียญทองที่ สี่ ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย แล้วก็กลายเป็นนักกีฬาไทยครับที่คว้าเหรียญทองมากสุดในรายการนี้ครับ โอ้โหนี่คือเรียกว่าคุณป้านะฮะอายุ เจ็ดสิบ ขึ้นแล้วนะแต่ว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับทางด้านของนายวิวัฒน์วิการตโนรสครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกรีฑาผู้สูงอายุไทยครับแล้วก็เป็นประธานสหพันธ์กรีฑาสูงอายุแห่งเอเชียครับให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่านักกีฬาไทยที่มาแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยมีประมาณ ห้าสิบ คนครับก็เตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีเพราะอยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับทุกคนเนี่ยฟิตซ้อมกันเป็นอย่างดีซึ่งตอนนี้ทัพนักกีฬาไทยเนี่ยเก็บมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง ส่วนเป้าหมายของเราในการแข่งขันครั้งนี้ครับคือการเก็บให้ได้ ยี่สิบเก้า เหรียญทองก็คือให้ได้เท่าหรือมากกว่าครั้งที่แล้วครับ
อ่าก็โอ้โหดูครับป้าปานครับนี่ครับกวาดสี่เหรียญทองแล้วครับ
สี่แล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
โอ้โหแม้แต่คุณตาคุณอ่า คุณตาคุณตาแสวง
ครับ
ไม่น่าจะได้ไปในรายการนี้นะครับแต่ว่าป้าปานนี่ยังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็แข็งแรงจริงๆ
ใช่ครับ